الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد พี่น้องผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ ก่อนอื่นชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ เราจะ ไม่ได้มาพบปะพูดคุยกันนะครับ นอกจาก การกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ เป็นที่ทราบกันดีว่า สิ่งต่างๆที่มีอยู่ใน จักรวาลนี้นะ ทั้งที่มองเห็นนะครับและ มองไม่เห็น ล้วนเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างขึ้นมาทั้งสิ้นนะครับ นี่คือหลักฐานที่ บ่งบอกถึงความ ยิ่งใหญ่ของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยพี่น้องครับ ยังเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าพระองค์เท่านั้น คือผู้ที่เหมาะสม นะครับที่จะ ได้รับการเคารพสักการะเคารพภักดีเนี่ยแต่เพียง พระองค์ผู้เดียวเท่านั้นนะครับ โดยที่จะต้องไม่มีภาคีไม่มีหุ้นส่วนใดๆ ร่วมกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะ ด้านใดก็ตาม จากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างขึ้นมาเนี่ยพี่น้องครับ สิ่งหนึ่งที่มันต้องบอกว่ายิ่งใหญ่และก็ คือทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่มีใครสร้างได้อยู่แล้วแต่ต้องบอกว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ มัน มันไม่รู้จะพูดยังไงนะครับพี่น้องเกินกว่าความยิ่งใหญ่เข้าไปอีก นั่นก็คือ ชั้นฟ้า และฟากฟ้าที่ต้องบอกว่า กว้างใหญ่ไพศาลนะครับ ซึ่งพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างชั้นฟ้าทั้งเจ็ดชั้นนะครับ มาจากไอน้ำนะในเวลาสองวันด้วยกัน ซึ่งภายในแต่ละชั้นนั้นมีความกว้างเนี่ยพี่น้องครับ ตลอดจนชั้นฟ้า แต่ละชั้นก็มีความมีความห่างกันหมายถึงว่าชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สองมันมันห่างกันสองถึงสามห่างกัน นะเบื้องต้นนี่คืออัลเลาะห์ตะอาลาทรงสร้างชั้นฟ้ามาทั้งหมดในเจ็ดชั้นและแต่ละชั้นนั้นมันมีความความห่างกัน นะครับไม่ได้ไม่ใช่ว่าติดติดติดกันไม่ใช่แต่มันห่างกัน นะดังที่ปรากฏหลักฐานจากการรายงานของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า ชั้นฟ้าดุนยานั้นเนี่ยห่างจากชั้นฟ้าชั้นที่สองเท่ากับการเดินทางห้าร้อยปี นะครับ และชั้นฟ้าแต่ละชั้นก็มีความห่างกันเนี่ยเท่ากับการเดินทาง ห้าร้อยปีนะ ชั้นฟ้าดุนยาไปจนกระทั่งชั้นฟ้าชั้นที่สองนะ ไม่รู้แหละพี่น้องจะเดินทางแบบไหนอย่างไร แต่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันมันห่างกันเนี่ยใช้เวลาในการเดินทางน่ะห้าร้อยปีด้วยกัน และชั้นฟ้าแต่ละชั้นก็คือสองถึงสาม สามถึงสี่ สี่ถึงห้า ห้าถึงหก ห้าถึงเจ็ดใช้เวลาในการเดินทางห้าร้อยปี นะครับ และระยะทางระหว่างชั้นฟ้าชั้นที่เจ็ดและอัลกุรซีนะ พอเหนือชั้นฟ้าชั้นที่เจ็ดก็คืออัลกุรซีกุรซีคืออะไรพี่น้อง บางคนเนี่ย ไปเข้าใจคำว่ากุรซีนั่นคือ บัลลังก์ของอัลลอฮ์ไม่ใช่นะครับ กุรซีนั่นคือที่วางพระบาทของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ ชั้นฟ้าชั้นที่เจ็ดกับอัลกุรซีน่ะห่างกันน่ะเท่ากับการเดินทางอีกห้าร้อยปีนะครับ พอเหนืออัลกุรซีนั่นก็คือน้ำ นะ และระยะเวลาระยะการเดินทางระหว่างอัลกุรซีคือที่วางพระบาทนะพี่น้องอัลกุรซีนะ กุรซีจนถึงน้ำน่ะก็ห่างกันอีกเท่ากับการเดินทางน่ะห้าร้อยปีนะครับ และอารัชอารัชคือบัลลังก์อยู่เหนือน้ำ นะ และพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงอยู่เหนืออารัชนั่นเองนะครับ และพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงรอบรู้ในสิ่งที่พวกท่านทั้งหลายกระทำผมอธิบายเพื่อเป็นการเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง ชั้นฟ้าทั้งหมดเนี่ยมีอยู่เจ็ดชั้นนะ ชั้นฟ้าชั้นดุนยา สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แต่ชั้นฟ้าแต่ละชั้นน่ะความห่างกันน่ะนะ ระหว่างชั้นฟ้าแต่ละชั้นน่ะเท่ากับการเดินทางน่ะห้าร้อยปีนะครับ ทีนี้เหนือชั้นฟ้าชั้นที่เจ็ดคืออัลกุรซี นะ เหนือชั้นฟ้าชั้นที่เจ็ดนะพอถึงชั้นฟ้าชั้นที่เจ็ดแล้วก็มีอัลกุรซีอยู่ด้านบน ระหว่างชั้นฟ้าชั้นที่เจ็ดกับอัลกุรซีที่อยู่ด้านบนชั้นฟ้าเนี่ยชั้นฟ้าชั้นที่เจ็ด เท่ากับการเดินทางอีกห้าร้อยปี นะครับ และระยะ ทางระหว่างอัลกุรซีจนถึงน้ำทำไมล่ะพอเหนืออัลกุรซีแล้วมันก็คือน้ำ นะครับชั้นฟ้าชั้นที่เจ็ดนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็อัลกุรซีพออัลกุรซีก็ก็น้ำนะครับอัลกุรซีจนกระทั่งถึงน้ำเนี่ยใช้เวลาในการเดินทางห้าร้อยปีนะครับ และ บนน้ำนะพี่น้อง ก็คือบัลลังก์บัลลังก์อารัชจะอยู่เหนือน้ำและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงอยู่เหนือบัลลังก์นะครับ พี่น้องครับชั้นฟ้าทั้งเจ็ดชั้นเนี่ยเป็น เสมือนกับ เพดานนะครับของโลก ดุนยานี้ ที่จะได้รับการ ปกป้องดูแล นะ และแต่ละชั้นฟ้าก็จะมีประตูอยู่ นะครับแต่ละชั้นฟ้านะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนั้นมีประตูอยู่ เป็นประตูที่แตกต่างจากประตูในโลกดุนยานี้ทั้งต้องบอกว่าขนาดด้วย และก็ความใหญ่โตด้วยรูปลักษณ์ด้วยนะความกว้างมันแตกต่างกันทั้งหมดแล้ว ไอเรานะเห็นประตูบนโลกดุนยาแห่งนี้เราก็เห็นประตู ประตูมัสยิดประตูบ้านประตูรั้วนั่นนะคือประตูสำหรับในสิ่งที่เราเห็น แต่ประตูชั้นฟ้าน่ะมันไม่เหมือนกับสิ่งที่เราจินตนาการพี่น้อง ประตูชั้นฟ้ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นเห็นกันไม่ใช่และเราจะจินตนาการแบบไหนอย่างไรเราไปไม่ถึงหรอกครับ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันคือเกฟ นะ เรื่องเกฟนี่เราให้เราคิดแบบไหนอย่างไรก็ไม่รู้หรอกเรารู้แค่เพียงว่า เป็นประตูแต่เป็นประตูแบบไหนอย่างไรล่ะอัลลอฮุตะอาลาอะลัม นะครับ ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ดีถึงจำนวนของประตูเหล่านั้น และแต่ละประตูเนี่ยก็จะมีมาลักมาลาอิกะห์นั้นดูแลอยู่ ประตูเหล่านั้นหมายถึงประตูชั้นฟ้าเนี่ยจะเปิดออกให้แก่ผู้ที่ได้รับอนุญาตในบางเวลาเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นก็จะถูกปิดลง มีเวลาเปิดมีเวลาปิด นะ เช่นประตูเหล่านั้นนี่พี่น้องหมายถึงประตูชั้นฟ้าจะถูกเปิดให้แก่การงานที่ดี นะ เราเคยได้ยินนบีทำไมล่ะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ชอบนะครับรักที่จะถือศีลอดในวันจันทร์กับวันพฤหัส ซอฮาบะห์ถามนบีก็บอกว่าอ๋อฉันชอบถือศีลอดในวันจันทร์กับวันพฤหัสก็อันเนื่องมาจากว่าการงานนั้นจะถูกนำขึ้นขึ้นไป ประตูชั้นฟ้าก็จะเปิดออก นะ อ่า วิญญาณของผู้ศรัทธา นะครับ วิญญาณของบรรดาผู้ศรัทธานี่พี่น้อง พอเวลา ตายเนี่ยถึงอาจันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้มาลัก มาลากินมุตเนี่ยมามาเอาวิญญาณ ถ้าเป็นวิญญาณดีผ้ากะฟันมาจากสวรรค์ถ้าเป็นวิญญาณชั่ว ผ้ากะฟันจะมาจากนรกพอวิญญาณขึ้นไปพี่น้อง เคยได้ยินหะดีษใช่ไหมหะดีษจากท่านบะเราะห์บินอาซิบ รอฎิยัลลอฮุอันฮุพอเวลาที่ดวงวิญญาณขึ้นไป มาลาอิกะห์ที่เฝ้าประตูชั้นฟ้าอยู่แต่ละชั้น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  ก็จะถามมาลาอิกะห์ที่พาดวงวิญญาณขึ้นไปว่าทำไมล่ะ เอ่อนี่เป็นดวงวิญญาณของใครเนี่ยทำไมล่ะหอม มาลาอิกะห์ที่พาขึ้นไปก็จะบอกว่าอ๋อวิญญาณของคนนี้ลูกของคนนี้ชื่อนี้บ้านอยู่ที่นี่ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะตอบทั้งหมดนะครับ ประตูก็จะเปิดให้แก่บรรดามาลาอิกะห์อีกนะครับ ประตูเปิดให้กับบรรดามาลาอิกะห์นะมันก็มีหะดีษอยู่พี่น้องที่หะดีษที่ว่ามาลาอิกะห์จะลงมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นำเขาเรียกว่านำซูเราะห์อัลฟาติฮะห์กับนำซูนำท้ายซูเราะตุลบะเกาะเราะห์มาให้กับท่านนบีเดี๋ยวก็จะมีตัวบทหะดีษนะครับแจกแจงกันนะ ทีนี้พี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ว่า วะกาลฟิรเอานุยาฮามาน อิบนิลีศรฮัลละอัลลีอับลุกุลอัสบาบ อัลลอฮฺบอกว่าและฟิรเอาเนี่ยกล่าวว่า ยาฮามาน จงสร้างหอสูงนะสร้างหอสูงสูงนะให้ข้าหน่อย ให้กับฟิรอูนหน่อยทำไมล่ะเพื่อที่ข้านั้นจะได้ไปดูพระเจ้าของมูซาจะได้บรรลุถึงทางที่จะขึ้นไป นะครับ ละอัลลีอับลุกุลอัสบาบ อับลุกุลอัสบาบนี่ก็เขาเรียกว่าบรรลุถึงทางที่จะขึ้นไปเดี๋ยวอิบนุกะซีรอธิบายเอาไว้ก็เดี๋ยวจะมีบอกต่อนะครับว่าอิบนุกะซีรอธิบายเอาไว้ว่าไว้ว่าอย่างไรคำว่าอัสบาบนะ ฟิรอูนมันก็บอกว่ายาฮามานสร้างหอสูงให้ข้าหน่อยเพื่อข้าจะได้บรรลุถึงทางที่จะขึ้นไป ทางที่จะขึ้นไปสู่บรรดาชั้นฟ้าทั้งหลายอัสบาบัสซามาตอัสซามาวาต ฟะอัตตลิอะอิลาอิลาฮิมูซา เพื่อที่ฉันจะได้ไปเห็นพระเจ้าของมูซาสร้างให้มันสูงสูงหน่อยหอเนี่ย นะไม่มีเหตุผลใดหรอกพี่น้องอยากจะเห็นพระเจ้าของนบีมูซานี่คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่ง พี่น้องครับในอายะห์นี้เนี่ยเป็นหลักฐานที่ยืนยันถึงการ มีอยู่จริงถึงชั้นฟ้านะทำไมล่ะพี่น้อง คำว่าอัลอัสบาบในอายะห์นี้เนี่ยหมายถึงประตู อัสบาบตรงนี้นะในอายะห์ที่สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ดในซูเราะห์กอฟิรคำว่าอัสบาบตรงนี้หมายถึงประตูนะครับ ดังที่ท่านซะอีดอิบนุจุบัยรนะครับและท่านกอตาดะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาเนี่ยได้กล่าวไว้ เช่นเดียวกันพี่น้องครับในความ เห็นของท่านอิหม่ามอิบนุกอยยิมเนี่ย อัลญาวซีรอฮิมะฮุลลอฮ์ก็เช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านซะอีดบินจุบัยรท่านกอตาดะห์รอฮิมะฮุมุลลอฮ์เนี่ยนะครับ อิหม่ามอิบนุกอยยิมอัลญาวซีนะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์ก็บอกเอาไว้เช่นเดียวกันนะในหนังสือตัฟซีรกุรอานิลอาซีม นะครับว่า คำว่าอัลอัสบาบตรงนี้นั่นคือประตูนั่นเองนะครับอันนี้คือคำอธิบายที่ปรากฏอยู่ในหนังสือตัฟซีรนะครับ ประการต่อมาพี่น้อง มีรายงานจากท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า ครั้งหนึ่งเนี่ยท่านอบูซัรรินนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวได้เล่าว่า แท้จริงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า และเขานบีพูดนะนบีเล่านบีบอกว่าและเขาก็จับมือฉันนะครับ และฉันเนี่ยก็ได้ทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้าดุนยา ญิบรีลพาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทะยานขึ้นไปที่ฟากฟ้าชั้นดุนยา จนเมื่อฉันได้มาถึงชั้นฟ้าดุนยาเนี่ยญิบรีลก็กล่าวกับมาลาอิกะฮ์ที่ดูแลชั้นฟ้าว่าจงเปิดอิฟตะห์ จงเปิดนะครับเปิดอะไรล่ะพี่น้องเปิดอะไร นี่ขนาดว่าญิบรีล มานะนบีขึ้นไปนะ ญิบรีลบอกจงเปิดอืม มาลาอิกะฮ์ที่ดูแลประตูชั้นฟ้าก็บอกว่า นี่เป็นใคร นะ เอ่อเขาก็ตอบว่านี่คือญิบรีลนะครับมาลาอิกะฮ์ท่านนั้นก็ถามต่อว่าแล้วมีใครมากับท่านละญิบรีลท่านมาลาอิกะฮ์ญิบรีลก็บอกอ๋อนี่คือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีมุฮัมมัดมากับฉัน แล้วมาลาอิกะฮ์ท่านนั้นก็ถามว่านบีมุฮัมมัดถูกส่งมาใช่ไหมเนี่ยเป็นบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช่หรือเปล่า ญิบรีลก็บอกว่าใช่นบีมุฮัมมัดถูกส่งมา และนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เล่าต่อไปว่าแล้วเมื่อชั้นฟ้าถูกเปิดออกเราก็ขึ้นมาอยู่บนฟากฟ้าชั้นดุนยานั่นคือฟ้าชั้นที่หนึ่ง นะครับ นะ หะดีษนี้อยู่ในบันทึกของท่านอิหม่ามบุคอรีนะครับ อิหม่ามอิบนุฮุบัยเราะห์นะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์ ใน หนังสืออัลอิฟซอฮ์นะครับอัลมาอานี ได้ บอกเอาไว้ว่า และสิ่งที่เข้าใจจากหะดีษนี้นะหมายถึงท่านอิหม่ามฮุบัยเราะห์เนี่ยได้ อิบนุฮุบัยเราะห์เนี่ยได้อธิบายนะครับว่าและสิ่งที่เข้าใจจากหะดีษนี้ก็คือ ท้องฟ้านั้น เขาเรียกว่า เพดานที่ได้รับการเป็นเป็นเพดานที่ได้รับการปกป้องรักษา นะครับท้องฟ้าน่ะมันมีเพดานมีแต่ละชั้นแต่ละชั้น และได้รับการปกป้องการรักษา และฟากฟ้านั้นมีประตู นะอิหม่ามชาวสลัฟเนี่ยเขาได้อธิบายเอาไว้ ฟากฟ้านั้นมีประตูที่จะไม่เปิดออกนอกจากเป็นคำสั่งที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าหากคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับมาลาอิกะฮ์ว่าอิฟตะห์จงเปิดประตูชั้นฟ้าประตูชั้นฟ้าก็จะเปิดออก และย้ำนะครับพี่น้อง ประตูชั้นฟ้านี่จะไม่เปิดออกนอกจากคำสั่งที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น และประตูเหล่านั้นนี่พี่น้องมีมาลักมีมาลาอิกะฮ์ที่เฝ้าดูแลอยู่ตามประตูชั้นฟ้าทั้งเจ็ดชั้นนะ ต่อมาพี่น้องครับ รายงานจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้ได้เล่านะครับได้กล่าวเอาไว้ว่า ในขณะที่ท่านมะลักญิบรีลเนี่ย กำลังนั่งอยู่กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีเนี่ยได้ยินเหมือนเสียงประตู นะนบีเนี่ยได้ยินเหมือนเสียงประตูที่เปิดจากทางด้านบนนบีได้ยิน แต่รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเงยหน้าขึ้นไปมองบนท้องฟ้าพอได้ยินเสียงนั้นนบีก็เงยหน้าขึ้นไป ท่านมะลักญิบรีลจึงกล่าวว่านี่คือประตูหนึ่งของชั้นฟ้าที่ถูกเปิดในวันนี้ หมายความว่าเสียงนั้นนะเป็นเสียงของประตูชั้นฟ้าที่ถูกเปิดออกซึ่งไม่เคยถูกเปิดมาก่อนเลยนะครับ แล้วพอเปิดแล้วเนี่ยก็ได้มีมาลาอิกะห์ท่านหนึ่งเนี่ยลงมาจากฟากฟ้า ลงมาทำไมพี่น้อง นะครับญิบรีลบอกว่า มาลาอิกะห์ท่านนี้นะลงมายังพื้นดินในวันนี้ซึ่งไม่เคยลงมาก่อนหน้านี้เลย ก่อนหน้านี้มาลาอิกะห์ท่านนี้ไม่เคยลงมาแต่วันนี้มาลาอิกะห์ท่านนี้ลงมานะครับ มาลาอิกะห์ท่านนั้นที่ลงมาเนี่ยก็มาให้สลาม นะแล้วกล่าวกล่าวว่ายังไง เอ่อเราเนี่ยขอแจ้งข่าวดีด้วยกับรัศมีทั้งสองที่ท่านนั้นได้รับก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้รับรัศมีทั้งสองมาลาอิกะห์ลงเอารัศมีมาให้กับท่าน นะครับซึ่งไม่เคยมีนบีท่านใดได้รับมาก่อนนะนั่นก็คือซูเราะตุลฟาติฮะห์รัศมีสองรัศมีรัศมีที่หนึ่งก็คือซูเราะตุลฟาติฮะห์นะครับรัศมีที่สองก็คือตอนท้ายของซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์นะ ไม่ว่าท่านจะอ่านอักษรใดจากอายะห์เหล่านั้น นะครับเว้นเสียแต่ท่านจะได้รับในสิ่งนั้น นะครับนี่คือคำยืนยัน ของ มาลาอิกะห์ที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้ได้บอกเอาไว้ซึ่งเป็นรายงานของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมานะ ทีนี้พี่น้องครับ ใน หนังสือ มิรกาตุลมาฟาติฮ์นะครับของอิหม่ามุลลาอาลีอัลกอรีรอฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ยได้กล่าวเอาไว้ว่า เสียงที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยินจากท้องฟ้านะครับที่ คือก่อนหน้านี้หะดีษจากท่าน อิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุที่ท่านอิบนุอับบาสได้เล่าว่านบีเนี่ยได้ยินนั่งอยู่กับท่านญิบรีลใช่ไหมและนบีได้ยินนบีก็มองขึ้นไป อิหม่ามมุลลาอาลีบอกมุลลาอาลีอัลกอรีบอกว่าเสียงที่ท่านนบีได้ยินจากท้องฟ้านั้นน่ะ นั่นคือเสียงประตูหนึ่ง นะครับของประตูชั้นฟ้าดุนยานะครับฉะนั้นพี่น้อง เอ่อต้องบอกว่าต่างๆเหล่านี้เป็นเป็นหลักฐานนะครับเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น นะที่ได้ยืนยันถึงการมีอยู่จริง ของเรื่องเกฟนะครับเรื่องหนึ่งเรื่องเกฟเรื่องนี้ก็คือเรื่องราวของประตูชั้นฟ้าแต่สิ่งที่เราจะ รู้จักมากไปกว่านั้นก็คือว่าประตูชั้นฟ้าเนี่ยพี่น้องสังเกตแล้วฟังนะ เอ่อมันจะมีช่วงเวลาที่นบีบอกว่าเปิด อ่าแล้วเปิดตอนไหนนะครับ นะเป็นเวลาเป็นเป็นเวลาที่ประตูชั้นฟ้าจะถูกเปิดออกนะเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความประเสริฐของช่วงเวลาดังกล่าวถ้าหากว่าประตูชั้นฟ้าเปิดนั่นแหละช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ประเสริฐนะครับและยังเป็นช่วงเวลาเป็นห่วงเวลาที่มีความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเป็นเวลาที่การงานที่ดีการรำลึกและดุอาเนี่ยจะถูกตอบรับนะครับและจากช่วงเวลาที่ประตูชั้นฟ้าถูกเปิดมันก็มีอยู่ สามสี่ ข้อด้วยกันนะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวในวันต่อๆไปเราก็จะได้มาพูดคุยกันว่า ประตูชั้นฟ้านั้นจะ ถูกเปิดขึ้นเนี่ยตอนไหนเวลาไหนอย่างไรแต่วันนี้พี่น้องได้รับรู้แล้วว่า ชั้นฟ้าทั้งหมดมีอยู่เจ็ดชั้นด้วยกัน แต่ละชั้นน่ะ นะชั้นที่หนึ่งไปชั้นไปกันจนกระทั่งถึงชั้นที่สองใช้เวลาเดินทางห้าร้อยปีสองถึงสาม หกถึงเจ็ด ห้าร้อยปีนะครับและเหนือชั้นฟ้าชั้นที่เจ็ดก็คืออัลกุรซีชั้นฟ้าชั้นที่เจ็ดจนกระทั่งถึงอัลกุรซีใช้เวลาเดินทางอีกห้าร้อยปีเหนืออัลกุรซีก็คือน้ำนะห้าร้อยปีเหมือนกันเหนือน้ำนั่นคืออารัชของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เหนืออารัชนะครับนี่เป็นอะกีดะห์ของอัลลุสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์วันนี้จากลากันด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้ครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์